เป็นนักร้องจะกลัวประชาชนไปทำไมนะครับนี่คือการตอกย้ำตอกลิ่มของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ที่ประกาศกร้าวไปถึงสนธิญาสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับลองมาดูคุณผู้ชมครับ
ไปร้องปอทแล้วไปนั่นเนี่ยวันนี้ตัดสินใจแล้วมึงไม่ให้ไปมึงแล้ว
ไม่ไกล่เกลี่ยแล้วใช่ไหมคะ
จะต้องมาไกล่เกลี่ยอะไรแล้ว
แสดงว่าวันนี้เราประกาศเลยว่าไม่ยกโทษให้
Yes ก็ถามว่าเป็นนักร้องกลัวประชาชนทำไม ก็อยากเป็นนักร้องก็ต้องกล้าพี่น้องประชาชนโทรมาก็กล้าตอบสิสนธิยากลัวได้เหรอสนธิยาไม่ต้องกลัวใครหรอกขนาดเสรีสนธิยายังไม่กลัวเลย
ท่านเสรีคะวันนี้คุณสนธิญาค่ะเขาก็ไปยื่น
เป็นยังไงคุณผู้ชมครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มคาราเบลถามไปยังคุณสนธิญาเลยนะครับว่าที่ประชาชนเขาโทรศัพท์ไปหาตามเบอร์ตามชื่อเนี่ยนะครับกลับจะไปจัดการจะไปดำเนินคดีกับประชาชนหรือไม่เนี่ยนะครับเป็นนักร้องแล้วจะกลัวประชาชนไปทำไม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าหลังจากนี้จะจะไม่ให้อภัย จะไม่ให้อภัยนะปล่อยให้ว่าไปตามเพราะว่าเปิดโหวตแล้วรักนะสองแสนก็คือคนสองแสนกว่าคนในกดหัวใจก็คือไม่ให้อภัยนะครับมีแค่ สองหมื่น เท่านั้นที่ให้อภัยนอกจากนั้นยังพูดถึงกรณีเพจ Facebook เสรีพิศุทธ์นะครับได้โพสต์หนังสือขอโทษดังกล่าวจนคุณสนธิญาเนี่ยไปร้องที่ปอทตนมองว่าเอกสารไม่ได้ระบุว่าเป็นเอกสารลับก็ถือว่ายินยอมให้เปิดเผยและข้อมูลชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏในหนังสือนั้นนายสนธิญาก็เคยโพสต์ในเพจของตนเองตั้งหลายครั้งโพสต์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันก็ถือว่าเป็นข้อมูลสาธารณะแล้วคือจริงๆนักข่าวก็พยายามถามย้ำนะครับว่าจะยกโทษให้หรือเปล่าท่านก็บอกนะครับว่าเมื่อวานนี้ยังคิดว่าจะยกโทษให้หรือไม่ขอดูกระแสสังคมก่อนแต่เจอเหตุการณ์ที่นายสนธิญาไปร้องตนที่ปอทในวันนี้ก็เลยตัดสินใจแล้วว่าไม่ขอไกล่เกลี่ย แล้วก็ไม่ขอยกเทิดยกโทษให้นะครับ คุณร้องผมผมก็ใช้สิทธิตามกฎหมายคุณละเมิดผมผมก็ฟ้องศาลในข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็ปิดท้ายคำนี้เลยนะครับว่าคนพวกนี้ต้องเอาให้เข็ดคนพวกนี้ต้องเอาให้เข็ดเป็นนักร้องทันทีนะครับอยากเป็นนักร้องแล้วจะกลัวประชาชนไปทำไมโอ้โหคำนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนสินค้าชุมชนรสชาติคุณภาพเยี่ยมจากยุคลนะครับวันนี้ผมมีสองผลิตภัณฑ์นะครับจากสองจังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะอันนี้ก็คือหมูแผ่นนะจากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมครับโอ้โหแผ่นเนี่ยกรอบบางหอมอร่อยเป็นอย่างมากอันนี้หมูแผ่นนะฮะจากนครชัยศรีคุณผู้ชมครับเป็นชุมชนที่นั่นนะครับอันนี้ปลาสลิดก็ได้กินกันมาพักใหญ่แล้วนะฮะปลาสลิดทอดจากยุคลนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหมูแผ่นนะครับชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับชุดละเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยกรัมพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไป สั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับมันก็จะชัวร์มากนะครับเพราะว่าได้คุยกับทางทีมงานโดยตรงแล้วถ้าไม่เป็นอีกเข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์นั้นจะอยู่ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะฮะที่ผมไปกินมาแล้วผมชอบมากนะครับ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนะ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะครับเราจะแพ็คจัดส่งไปอย่างดีเพื่อลดการกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากครับกินเนี่ยโอ้โหมันมันมันกรอบมันกระแทกแล้วมันก็ มันเหมือนกับละลายในลิ้นอ่ะเหมือนกับกินขนมขบเคี้ยวต่างๆแต่เป็นหมูแผ่น นะแล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวของยุคลด้วยนะครับเนี่ยฮะหมูแผ่นนะหรือปลาสลิดอันนี้จากดอนเจดีเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับปลาสลิดที่นั่นเพราะเนื้อมันจะนุ่มมันจะมีกลิ่นหอมนะไม่เหมือนปลาสลิดที่อื่นบางบ่อเขาก็ดีไปแบบนึงดอนเจดีสุพรรณบุรีเขาก็ดีอีกแบบนึงนะผมจะใช้ไซส์ปลาสลิดประมาณสามนิ้วเห็นไหมประมาณสามนิ้วผมนะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้ามาตอนตากมาเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อมันจะประมาณ แปด เก้า สิบตัวโลประมาณนี้นะแต่พอทอดปุ๊บน้ำหนักมันก็จะลงหน่อยนะครับสี่ตัวหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับทอดสดใหม่นะฮะตามออเดอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสั่งมาอาทีมงานเตรียมปลาทอดส่งทอดส่งน้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของใหม่เสมอนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube นะหรือไม่ก็ Inbox ครับกล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลที่คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ณขณะนี้ก็ได้ แหมเนี่ยปลามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะอันนี้เพิ่งทอดแล้วก็แพ็คแล้วก็มาถ่ายคลิปนะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นแบบไหน หากินยากหน่อยนะฮะถ้าเป็นคนแถวแถวโซนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสุพรรณบุรีเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะมีทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ย คือหาของที่คนตั้งใจทำมากนะผมเป็นนักข่าวไงนะเวลาทำก็ซีเรียสเหมือนกับศึกษาข้อมูลค้นคว้าในการทำข่าวนั่นแหละและที่สำคัญต้องเป็นของที่เรากินเองจริงๆนะฮะอันนี้ปลาสลิดจากดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทต่อหนึ่งแพ็ค อันนี้จากนครชัยศรีอิมพอร์ตฮะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับหมูแผ่นจากชุมชนคุณผู้ชมดูสิโอ้ชุดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหรือจะสั่งสองชุดพร้อมกันเลยก็ยังได้คุณผู้ชมครับเนี่ยมีทั้งหมูแผ่นหนึ่งชุดเก้าสิบเก้านะครับ ปลาสลิดหนึ่งชุดหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับเพราะว่าค่าจัดส่งมันก็มันก็คิดตามของจริงนะฮะของทางเราจะใช้ของไปรษณีย์เป็นหลักนะเนี่ยครับ นี่เป็นสินค้าอันนี้เป็นตัวใหม่นะใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองไปทานดูนะครับนี่ฮะเป็นตัวใหม่ ปีนี้ผมก็กะว่าช่วงนี้ผมก็กะว่าเอาเอาขายประมาณเท่านี้ก่อนตามผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เยอะละนะผมก็ทำงานหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานอย่างอื่นซะก่อนนะครับนี่ฮะหมูแผ่นโอ้โหนะผมภูมิใจมากคือไปได้ไปที่กินแล้วโอ้โหว้าวเลยอะพอว้าวปุ๊บเออนะงั้นก็เอาไปไอเอาไปขายกับคุณผู้ชมได้กินนะครับได้สนับสนุนชาวบ้านชุมชนด้วยรายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาทำทีมข่าวนะครับนะเหลือตกอยู่ที่ผมไม่เท่าไหร่นะบางครั้งไม่เหลือซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าก็ต้องเป็นค่าจ้างให้กับทีมงานแอดมินนะคนทำกับข้าวคนทำอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่นผมทำอาชีพสุจริตครับใครจะว่าใครจะดูถูกอะไรยังไงผมเนี่ยนะครับก็ช่างเขาเถอะนะผมไม่ได้ไปขายยาบ้าผมไม่ได้ไปค้าอาวุธปืนเถื่อนนะครับนะ ผมนี่ภูมิใจนะเพราะผมเป็นลูกหลานแม่ค้า เป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็แม่ผมนั่นแหละส่งเสียนะครับ นะเป็นลูกหลานแม่ค้าเพราะฉะนั้นอาชีพค้าขายคืออาชีพของคุณแม่ผมที่ผมเคารพนะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวปากเป็นเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เลือกแต่ของที่แน่นอนครับ สดใหม่มาให้กับคุณผู้ชมนะครับ หมูแผ่นครับ เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมอร่อยมากกรอบมากถ้าคุณผู้ชมเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่เคยกินมันอร่อยเนี่ยนะลองตัวนี้ดูนะลองตัวนี้ดูนะคือมันได้ทั้งความอร่อยคุณภาพความจริงจังความซีเรียสสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านตอนนี้ทุนใหญ่ปลาใหญ่จะกินปลาเล็กกันหมดแล้วนะ แล้วก็ได้เงินมาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวเล็กๆเป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านกล้าพูดกล้านำเสนอนะแล้วก็สามารถจ้างงานในชุมชนก็สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของยุคลได้นะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือ ในกล่องข้อความครับ inbox ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้าไปได้เอาชัวร์สุดครับด้านล่างคอมเมนต์ครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์สั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับจะได้พูดคุยกับทางทีมงานไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับอันนี้เก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จากดอนเจดีสุพรรณบุรีเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ว่าจะจัดแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ว่าจะจัดแล้วนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแม้ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็ตามแต่แต่ว่าการทำองค์กรข่าวนะครับมันก็ต้องมีลูกน้องมีทีมงานมีค่ารถมีค่ารามีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายนะครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำองค์กรนะครับก็ต้องรับผิดชอบหนักสุดก็คือต้องหาเงินเข้าอะนะก็ได้คุณผู้ชมนี่แหละครับคอยสนับสนุนผมก็ไม่รับบริจาคนะเออลืมบอกไป ไม่รับบริจาคใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยไม่เอานะครับผมขายของผมยืนอยู่ด้วยลำแข้งผมจะดีกว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดไล่ตั้งแต่แหนมมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวนะจนได้รับความนิยมสูงที่สุดณขณะนี้และผมจะทำให้ดีที่สุดไม่ทำให้ผิดหวังกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ